เอาแล้วก็สวัสดีครับเพื่อนเกมนะครับเช่นเคยพบอะไรอยู่กันทุกคน
เอ้ย
นี่ครับแล้วนะซึ่งเราอยู่ในมัดผลิตสีที่ใครกับผู้ช่วยครับทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
มานี่
ไม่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 
กี่มามา เอามายี่สิบ
อืม ไม่ ไปดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเอามายี่สิบ
ไม่ต้องให้อะฮะ
สิบบาทก็ได้
ไม่ให้
ห้าบาทก็ได้
ไม่ต้องให้เอาไปทำอะไรจะซ้ำ
ไม่ให้ไม่ให้ มา ลงไม่ได้วะคือลงไม่ได้ ทำไมลงไม่ได้ทำไมอ่ะ มันลงไม่ได้อ่ะ มันมันลงไม่ได้อ่ะ คุณ มันลงไม่ได้
ก็คนเล่นนี่ก็คนลงไม่เป็นไง <laughs> อะไรวะ
อะไรวะเฮ้ยคุณอะไรวะ อืมมา
โอ้ยตายเลยมันตายไปตั้งหลายรอบมันตายไม่ตายฮะ
เฮ้ยใครทำแปลงผักผมจะต่อยเองเลย
เอ้ย ทำไมอ่ะมันต้องรุนแรงด้วยอ่ะ
อะไรผมไม่ได้ทำอะไร
ทำไมพี่ต้องใส่อารมณ์ด้วยอ่ะ
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
อ๋อไม่ได้ใส่อารมณ์ด้วยจริงๆด้วยนะ
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์น้อง
แล้วพี่ใส่อะไรอ่ะใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือใส่ข้าวชามอ่ะ
ใส่เรื่องเรื่องผีอะน้องพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์อ่ะบอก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 อ่ะทุย
โอ้ยคนอะไรวะ สงสัยจะกินอะไรมา
ทุย
เอ้ยทุยใส่ดีสกปรกนะ
อะไร ทุยกากทุยกากทุย ขี้เหล็กขี้เหล็ก
ยิ่งพูดยิ่งยุว่ะตอบเลย
ไอ้ขี้เหล็กไอ้ขี้เหล็ก
คนนี้เป็นคนยุคนี้ลองลองลองกันลองลองลองอย่างล้ออย่างโลกเลยเหรอ
คุณจำคำนี้ได้ไหม
อะ
แมนมอดแมนมอด
อืมกิเลสไม่ใช่โลกดีกว่าช่างมันเลย
แมนมอดแมนมอด แมนมอดแมนมอด
อ้าวเขาวะ
คนเรียกว่าแม่มดแต่แต่คนเรียกผิดว่าเป็นแม่มด แม่มด
ไม่ไปช่วย ผมเจออะไรด้วย
โอ้คุณอยู่ในสัตว์ยุคโลกเลยนะคุณมาดูนี่มันเสมือนจริงขนาดไหน คุณมาดู ดูดิอัศจรรย์มาก
เฮ้ยผมเจออะไรวะ
คุณดูดิอัศจรรย์มากมันเหมือนแบบผ้าที่เปียกๆอะแล้วก็แบบโอ้โหโคตรเป๊ะอะผ้าที่เปียกๆมี
ทำไมวะ
กำลังย้อยลงมาปุ๊บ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 อะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยมาดูอาทิตย์ครับ
แล้วมันโดนอะไรมาน่ะ
ก็มาดูความสวยก็ไอ้หนอนนี่ไง
ทำไมนอนนอนนอนมันนอนมันทำอะไรอ่ะ
หนอนมันเยี่ยว
เฮ้ยผมมีอะไรด้วยนะไปช่วย
เอ้ยคุณจะไปไหนนี่วันนี้
นี่ดูมือผมก่อนไม่ดูอ่ะ
มาอะไรอ่ะ
มีอะไรไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
โอ้
เคยเห็นไหม
เฮ้ย นี่มัน
มันมันมันไม่ใช่ปะการังหรอ
กำลัง เฮ้ยนี่ไงผมรู้แล้วผมรู้แล้วคุณรู้แล้วคุณรู้
มันเป็นอะไรอ่ะ
คุณคุณ ยืนก่อนยืนก่อนดูก่อนเอามานี่เอามานี่
แป๊บพี่
นี่อ่า
อ่าอะไร เฮ้ย
เฮ้ยจริงๆผมริมรสแล้วมันคือของที่คราฟได้
อะไรวะ ขาไม่ได้ครับผมลองผมดูหาดูอยู่นี้
ได้
ถึงไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะ
มัน มันกินได้แน่ ลองไปย่างดิ
คุณเป็นคนคนอะไรคนอะไรเนี่ยจีนเหรอเฮ้ย
ได้
ปลูกได้ฮะ เฮ้ยมันปลูกตรงนี้ได้อ่ะ
ไหนอะ ปลูกอย่าบอกนะฟาร์มผมอะ
ไม่ใช่ฟาร์ม
ไหนอะ
มันเป็นอะไรอ่ะเอ้าผมทุบมันจะเกิดอะไรขึ้นป่ะ
ตรงไหนอะ คุณทุบเลยคุณทุบอะไร
ทำไมต้องทุบอ่ะ
คุณลองทำเป็นกรงให้มันหน่อยดิ
โกงเลยอ่ะทำไมเป็นโกงอ่ะ
คุณมันเป็นพื้นหญ้าติดเชื้อไหมอะ
ไม่รู้อ่ะผมก็ทุบอยู่เนี่ยมันเป็นปะการังเหรอ
มัน
ปะการังไปอย่างนี้ป่ะ
มันเหมือนพื้นหญ้าติดเชื้อเลย คุณ
ปะการังก็เป็นอย่างนี้นะรู้ป่ะ
เอาก็ขุดได้ดิ
มันมันลองเราวางในน้ำดูดิ ไม่แน่มันจะเป็นปะการังก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะไม่แน่
ปะการังมันขุดไม่ได้คุณใช้เลยมือขุดเหรอ
มันไม่แน่ปะการังก็ได้มันอาจจะเป็น ดอกไม้ทะเลก็ได้รู้ไหม
อ๋อคุณบ้า
ดอกไม้ทะเลมีจริงน่ะ
แล้วปากกาลุงที่ไหนเล่า
เออมันปลูกไม่ได้จริงด้วยว่ะ
คุณ เวอร์ชันไหนแล้วดูดิ
ลองให้ไอ้พวกนี้กินดูไหม
ดูดิเวอร์ชันไหนจะทุยแย่เลย
หรือยังไม่กินโดมันอาจจะลอยก็ได้ไม่แน่มันอาจจะเป็น
อืมคุณเอามัน คุณอย่าให้มันกินนะไหมเอาไม่ผมกินดีกว่ามันเปลือง
เนื้อพิเศษ มันกินไม่ได้มันไม่สุก
กินง่าย
มันต้องมันต้องกินเนี่ยคุณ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 ต้องกินทุกอย่างจริงแฮะ
กินผมคุณด้วยเหาเว้ยคุณมีเหาด้วยมากินด้วยงำงำงำ
โอ้ย
อืมหมดแล้ว
อะไรของเขาวะเอาช่างมันเถอะนะ
โมฮ่าฮ่าฮ่า
ซึ่ง <coughs> เออ ซึ่งผมก็ได้เจออะไรแปลกๆบ้างนะ
เดี๋ยวผมจะรวมมีมให้
แล้วก็เรียกว่ามันมันปลูกบนดินด้วยนะไม่น้ำปลูกไม่ได้
หมูเด้ง คาปิบาร่า
มันต้องปลูกที่ไหนแล้วมันปลูกไม่ได้
เดี๋ยวผมจะรวมมีมให้
แล้วไหนถึง เอ่อเอาอะไร
หมูเด้งคาปิบาร่าหมูเด้งคาปิ